ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง likechannel R15 นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ออกไปขับรถนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 2 วันแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับในการขับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็หมวกที่ผมใช้นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ อยากจะทำ YouTube เหมือนกันกับผมนะครับ ผมเองก็เป็นช่องใหม่นะครับเพิ่งเปิดช่องได้ประมาณน่าจะ 1 เดือนนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้มีอะไรบ้างนะครับ ครับผมก็มาดูอันแรกนะครับ อันแรกเป็นกล้องที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็เป็นกล้อง GoPro 7 Black อันนี้ผมซื้อมือ 2 มานะครับ ที่จริงมือแรกก็ถ้าอยู่ที่ร้านพวก Big Camera หรือว่าร้านกล้องทั่วไปน่าจะอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะครับ ทุกคนลองไปหาซื้อดูนะครับ ตามเว็บไซต์ก็มีนะครับ ก็อันนี้ผมได้มาผมก็ซื้อมานานแล้วครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคา 7,000 บาทนะครับ เป็นกล้องมือ 2 นะครับ ก็ใช้งานมาได้หลายเดือนแล้วนะครับ อันนี้คือ GoPro 7 Black นะครับผม ส่วนที่จะต้องมีก็เป็นพวกสกรูยึดที่ตัวกล้องกับพวกอุปกรณ์ของมันนะครับ จะเป็นตัวต่อแบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าตัวต่ออะไร อันนี้ก็เป็นเคสที่ผมสั่งซื้อมานะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ครับ ส่วนมากก็จะใช้เป็นเคสของมันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ใครจะซื้อก็ได้นะครับ เป็นที่รัดหมวกแบบนี้นะครับ ผมก็เอามาใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมหันกลับไปใช้ตัวที่ทำปั้นเป็นอีพ็อกซี่ขึ้นมาเป็นตัวยึดของมันเลยนะครับ เป็นตัวยึดกล้องของมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหมวกกันน็อกมาให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คืออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์แยกไมค์ออกมาจากตัวกล้องนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีราคานะครับ อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ผมซื้อจาก Big Camera หรือใครจะหาซื้อจากพวกเว็บไซต์ Shopee อย่างนี้ก็มีนะครับ อาจจะถูกกว่า Big Camera ด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ส่วนไมค์ก็ผมใช้เป็นไมค์ที่ผมติดกับตัวโทรศัพท์นะครับ ถ่ายกล้องนะครับ เป็นไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้ก็เส้นละประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ ใน Shopee นะครับ ไปดูเองนะครับ <laughs> ลองค้นหาดูนะครับ ก็ให้เสียงที่ดีนะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับว่ากล้องแบบนี้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือกล้อง e k e n นะครับ เป็นตัวรหัส 9HR มั้งครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ซื้อมานานแล้วครับในราคา 1,300 กว่าบาทนะครับใน Shopee แต่ว่ามันไม่มีตัวต่อไมค์แยกออกมานะครับ จากตัวกล้องนะครับ ก็ที่จริงมันดัดแปลงได้นะครับ ผมก็เห็นหลายคนเอาไปดัดแปลงทำแล้วนะครับ มันสามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่ายังไงผมว่าคุณภาพวิดีโอมันยังสู้ GoPro ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการสั่นในเรื่องของความ smooth ของการสั่นมันนะครับ ส่วนเรื่องความคุณภาพของไฟล์วิดีโอที่ออกมาจากตัว GoPro ผมว่ามันให้ ภาพที่ smooth กว่ายังไงไม่รู้นะครับ ก็ ใครที่จะติดกล้องก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ถ้าคิดจะทำวิดีโอนะครับได้กล้อง GoPro สักตัวก็ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าคุณไม่อยากใส่ตัวนี้นะครับ ถ้ามันมีราคาแพงก็ลองไปดูแบบยี่ห้ออื่นที่มันเป็นพวกไมโบย่าหรือว่าอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าเขาทำมาเยอะหรือยังนะครับ มันมีอยู่นะครับ ทุกคนลองไปหาดูนะครับ หรือว่าใครจะอัด ผ่าน sound บันทึกเสียงในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ค่อยเอามา mix ใส่กับตัววิดีโอเราเวลาตัดต่อนะครับ ก็ได้นะครับ มันก็มีหลายวิธีนะครับ อันนี้ผมตัดต่อผ่าน โปรแกรม Sony Vegas นะครับ ในคอมนะครับ ทุกคน ผมไม่ได้ตัดผ่านมือถือนะครับ ก็คือตัดผ่านโปรแกรมนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังเราก็ยังไม่มีคอมไม่มีอะไร มันก็ตัดผ่านมือถือได้นะครับ ก็ลองไปตัดดูนะครับ มันตัดได้แล้วล่ะครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำนะครับ บางคนอาจจะยังไม่มีคอมนะครับ ก็ตัดผ่านมือถือไปก่อนนะครับ ก็ ครับอันนี้เป็นพอร์ตนะครับ ที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ต่อมันนะครับ ผมได้ต่อลงไป ผมได้เสียบลงไปที่ฐานแล้วนะครับ มันถอดออกยากนะครับ ผมก็อยากถอดออกมาให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ กล้องแล้วก็จะเอามาใส่นะครับ ครับพอเราใส่เสร็จมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะสวยเลยนะครับ อะแดปเตอร์เราก็ติดใส่ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเราก็ได้ออกมาสวยเลยนะครับผมก็ส่วนไมค์ก็ค่อยเก็บไล่ๆเข้าไปในหมวกนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จบเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าวันนี้มาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าใครดูอยู่นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ส่วนใครจะให้ผมทำอะไรก็เม้นมานะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างผมก็จะทำให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ